ดิ เขาบอกว่าพี่หมวยบอกให้มาเท
เออเนี่ยอันนี้ผสมยัง
บอกว่าให้
ใช้ได้เลย
เขาเทให้อ่ะ
จับเลยถ้าไม่ต้องผสมก็ มันข้นอ่ะ
ไปช่วยพี่เขาหน่อย
จะไปดูตรงนู้นดูตรงนู้นมันใสกัน
อุ้ยขา เล็กมาก
อะไรนะ
คนคนเรามันใช้ชีวิตอะไรเหรอคะ แสดงว่าจะต้องเป็นคนโครงเล็กมากแล้วไม่เคยขึ้นเลย แสดงว่าเวลาอุ้ยขอโทษไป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 ขอโทษ เมื่อกี้พี่กลัวโดนทำ
ไม่เป็นไร มันกระบะมันไม่มีแล้วอะไร ทำไม
อย่างนี้เวลาอ้วนขึ้น
เหมาะอะไรพี่ อ้วนเหรอขึ้น
ไม่เคยเลย
พี่เอาเหงื่อแตกหน้า
ถ้าขึ้นที่ขา
อยู่ไหน
อ๋อสะโพก แต่มันก็ถือว่าไม่อ้วนอยู่ดีเพราะเนี่ยเราเขาเดิน
แล้วก็ใส่
ที่นี่เราจะไป
เราเราขอบขอบเอาทำไมพี่เอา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 กระดาษไหมคะกระดาษอีกช่วยไหมคะ จากพี่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ หนูสนุกสนานกับการเล่นสื่อสารของพี่เลย ไม่เป็นไร
นี่ที่เหลือแค่รอเวลาใช่ไหม
คือแห้งมาได้
คือมันแห้งก่อน ยังไม่แห้งทาไปกับมางามเจ้าอย่าง
มอมของเมยขนตามอมกระดกนะเจ้า หัวใจเจ้าแถมข้างแถมข้าง
โอ้ทั้งเชียงใหม่น้องมีก่อนมีก่อน
บะหมี่กาวเจ้า
เกมเต็มเต็ม
อ่ะตะกี้เพ้นขนไม่ใช่เหรอ ดูสิ ดูว่าเพ้นอะไรเพ้นขน
เป็นคน
พี่พี่ค่ะสนุกค่ะ
ถ้าเมยอย่างอย่างใดดีเนี่ย
เออไข่เป็นเมย
เนี่ย
น้องกาหรือ
เมยเนี่ยอย่างใดดี เนี่ย
มันมีกาติดขนตา ข้างๆไม่มีใครทา
ด้านบน
เมาแดดอีกแล้ว
ด้านบนอ่ะ
โอเค
จัดได้
เมาแดดอีกแล้ว อันนี้นี่เมาแดด
ก็จะวาง
นี่ไง
จะวางเหรอ
เราต้องไปทาอยู่บ้าง
ไม่อร่อย
สวย ไม่รู้นะใช่หรือเปล่า
ทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดเลยอ่ะ ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย แล้วแล้วแล้วแอนหมวยหันมา
มวลกรรมกร เอ๊หมวยหมวยหมวยเถอะไม่หมวยใหญ่เถอะมาโอเคโอเค
ทั้งสองหมวยแหละ
ไอ้หมวยไอ้หมวยแกไม่ต้องโผล่เพราะแกจะบัง
หัวหน้าสายงานยังไม่ถ่ายกับลูกน้องเลย
เออ
เดี๋ยวตัดจะตัดเงิน
เดี๋ยวนะคะ เอหันมาหนึ่งสอง
นั่งพักอยู่ตรงนู้น นี่ขนาดไม่ได้ลงแรงสักเท่าไหร่ยังปวดหัวตุ๊ก เจือกลับไปไม่สบายแน่เลยนะ
เธอไปตากแดดไหม เออไม่เข้าใจ ไปตาก
หมวยเอาใหม่
นี่ทำให้ดูก่อนเลยตัวอย่าง
ไม่ใช่จะให้ทำทุกวัน
นั่นแหละทำตัวอย่างหมดเลย
ถูกต้องแล้วพูดถูกต้องแล้ว สองมือเลยนะ หัวหน้าสายงานเรา
หยดค่ะหยดหยดค่ะ
หมวยเข้าไปใหม่ลูกเมื่อกี้ไม่สวย
เร็ว
จะไม่สวยเลยขายเร็ว
นี่เอาน้องๆเป็น background ข้างบนนี่ไง
ดูข้างบนบอกว่า
เดี๋ยวเด็กกลัวเดี๋ยวเด็กกลัวเด็กกลัวเด็กกลัว
พี่ไม่กัดหรอกครับ
พี่เตะอย่างเดียวครับ
พออะไรครับ
สีมันหยดไป อ๋อเดี๋ยวต้องทาสีส้มใหม่นะลูก
อยากทาใช่ไหม อยากทาเปล่า
ไม่ค่ะ อย่างนี้มันต้องไอติมวอล
อะไรเหรอ
หมั่นไส้มันอะ อะไร ถ่ายวิดีโอ
เก็บงานเก็บงาน
เก็บไม่หมด
หนึ่ง อุ้ย อ้าว
น้องอย่ามาถ่ายรูปครับทำงานครับ
อุ้ยโหนึกว่า
หัวหน้าหัวหน้าไซต์งาน
อันนี้หัวหน้าแท้
เอองานดีนะเนี่ยงานดีงานดี ได้ครับได้ครับ เนี่ย โหดไปไหม เดี๋ยวเช็คงาน
จะยากอะไรครับทาสีแค่นี้
นี่ไงเก็บไม่หมดเลย
ไม่เกินไมไมเคิลออฟหรอก ต้องถ่ายไว้นะ เอาเลยพี่เอาเลย อ๋อ พี่เขาใช้เงินให้ไหมครับ ตัว ดีแล้วศิลปินขนาดนี้ เจ๊น้ำหอมครับ ครับ ยี่สิบบาทครับ ขายขาย
ใส่สวย